สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึง Warrior ทู ใน Ashtanga Sequence ท่านี้เป็นท่ายืนที่อยู่ในวินยาสะเพื่อเชื่อมไปสู่ท่านั่ง ท่านี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจหลายจุดมาดูกันค่ะ Virabhadrasana ทู หรือ Warrior ทู ผู้ฝึกทุกคนคงได้มีโอกาสฝึกไม่ว่าจะเป็น yoga คลาสไหนก็ตาม ท่านี้ดูเหมือนเป็นท่าง่าย แต่ถ้าเราใส่ใจในท่านี้จะช่วยในการเปิดสะโพกของเราได้เป็นอย่างดี การวางเท้าส้นเท้าอยู่ในแนวเดียวกับอุ้งเท้าหลัง ความกว้างของขาขึ้นอยู่กับความยืดหยุ่นของสะโพกของผู้ฝึกค่ะ ถ้าเราวางเท้าได้ถูกต้องกดสี่มุมของเท้ายกอุ้งเท้าขึ้น จะส่งผลไปถึงการเปิดสะโพกและขาหนีบที่มีประสิทธิภาพมากๆ การงอเข่าเราต้องออกแรงจากหน้าขาเพื่อ support ไม่ให้น้ำหนักไปลงที่เข่ามากเกินไปค่ะ ในส่วนตำแหน่งของเข่าออกแรงจากเท้าและกล้ามเนื้อต้นขาเพื่อที่จะเบี่ยงเข่าออกด้านนอก สะโพกสองข้างเท่ากัน จะส่งผลให้ลำตัวสองข้างยาวเท่ากัน อุ้งเชิงกรานไม่แอ่นหรือโค้ง อยู่ในระนาบเดียวกับลำตัว ม้วนเทลโบนลงเล็กน้อยไม่มากจนหลังโค้งค่ะ ผู้ฝึกควรสังเกตตัวเองให้หัวไหล่ตรงกับข้อสะโพกไม่เอนไปด้านหน้าหรือหลังมากเกินไป กระชับกล้ามเนื้อแขนตลอดเวลาที่อยู่ในท่า สำหรับผู้ฝึกใหม่ที่ยังไม่มีความยืดหยุ่นของสะโพกมากพอ ให้วางเท้าด้านหลัง เยื้องออกด้านข้างจะทำให้อยู่ในท่าได้สบายขึ้นค่ะ หลังจากที่ได้ชมรายละเอียดต่างๆไปแล้ว ลองไปปรับใช้ในการฝึกดูนะคะ ถ้าได้ผลดีอะไรยังไง คอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะคะ สำหรับ episode นี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ